นี่คือร้านชาบูที่เชฟญี่ปุ่นเคี่ยวซุปเองเป็นวัน
美味しい。
เอาจริงเรายกให้ว่าเป็นบุฟเฟ่ชาบูที่อร่อยและคุ้มสุดในตอนนี้เลย ราคาบุฟจะเริ่มที่ 499 บวกบวกเนื้อวากิวร้านนี้ก็นุ่มละลายยิ่งจุ่มไข่คือนัวฟิน เดี๋ยวแอบบอกโปรพิเศษให้ท้ายคลิป บาร์ผักสดอันนี้จะตักได้ไม่อั้น น้ำสลัดเปรี้ยวสดชื่นอันนี้ชอบสุดๆ อันเนี้ยเราทำราเมงในหม้อชาบูกินด้วยทุกคน เริ่มจากสั่งน้ำซุปมิโซะมา ลวกเส้นราเมงแค่แป๊บเดียว แล้วก็โปะด้วยเนื้อวากิวนุ่มๆลงไป คุ้มสุดๆ คือได้กินทั้งชาบูแล้วก็ราเมง เบสซุปจะมีทั้งหมด 6 สูตร ถ้าอยากกินแบบ light ๆก็จะเป็นซุปสาหร่ายกับโชยุซุป เชฟมีซอสสุกี้สำหรับคนไทยด้วย แต่แนะนำแบบ original ให้จิ้มกับพอนสึถ้าสั่งซุปมิโซะรสเผ็ดแนะนำให้จิ้มกับซอสงาแล้วใส่น้ำพริกลายูคืออร่อยเข้ากันมาก จริงๆ เชฟเคยเปิดร้านปิ้งย่างเสียบไม้มาก่อน เกี๊ยวปั้นสดกับลูกชิ้นไก่ซึคุเนะก็เลยเป็นสูตรลับของเชฟเลย แอบบอกว่าถ้าตามมาจากคลิปนี้ จะได้กินบุฟเนื้อวากิวตัวท็อปสุดในราคาแค่ 899 บวกบวกรวมของหวานและน้ำแล้วด้วย เห็นมันอร่อยดีพามาร้าน NABEJIRO อยู่ในซอยสุขุมวิท33 เลยจ้า